ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศ Canada พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี วันนี้ก็จะได้พูดถึงความเป็นมงคล เพราะว่าได้พูดเกี่ยวกับมงคลยังไม่จบ วันนี้ก็คงจะถึงอัตตสัมมปณิธิจะ การตั้งตนไว้ชอบ การที่จะเป็นมงคลได้นั้น คือการสร้างความดี พระพุทธองค์แสดงมงคลว่าอัตตสัมมาปณิธิ แปลว่าการตั้งตัวไว้ชอบ ก็คือตรงกันกับการตั้งตัวไม่ชอบ เมื่อตั้งตัวไม่ชอบก็ไม่เป็นมงคล เมื่อตั้งตัวไว้ชอบก็เป็นมงคล ตั้งตัวไว้ไม่ชอบคือเป็นผู้ที่ไม่มีศีลธรรม คำว่าไม่มีศีลธรรมนั้น ศีลก็คืออย่างน้อยที่สุดก็ต้อง5ตัว ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ขโมยของคนอื่น ไม่ประพฤติข่มขืนอนาจาร ไม่โกหกหลอกลวง ไม่กินเหล้าเมาสุรายาเสพติด ตลอดจนกระทั่งการคดโกงคอร์รัปชันต่างๆเหล่านี้ก็เรียกว่า ผิดศีล แล้วก็ผิดธรรม ก็คือเป็นบุคคลผู้ที่มีแต่อิจฉา มีแต่พยาบาท มีแต่อาฆาต มีแต่จองเวร มีแต่หาเรื่องขัดแย้ง มีแต่หาเรื่องให้วุ่นวาย มีแต่ตั้งปัญหาให้แก่ตัวเองและครอบครัว มีแต่การตั้งปัญหาให้อะไรต่างๆเหล่านี้ เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ขาดศีลธรรม ทีนี้ผู้ที่มีศีลธรรมนอกจากว่ามีศีลห้าแล้ว ก็จะต้องเป็นผู้ที่มีเมตตา คำที่ว่ามีเมตตานั้นท่านแบ่งออกเป็นสองประการ เมตตาตนได้แก่การรักษาตัวของเรา ตั้งแต่เยาว์วัยศึกษาเล่าเรียน จนกระทั่งมีความรู้สามารถสร้างหลักฐานขึ้นมาให้มีความแน่นหนาเป็นครอบครัวเรียกว่าการมีเมตตาตน เมื่อเมตตาตนสำเร็จแล้วก็จะต้องเมตตาผู้อื่น บุคคลผู้ที่ไร้โอกาสบุคคลผู้ที่ยากจนบุคคลผู้ที่ต้องภัยพิบัติบุคคลผู้ที่ได้รับความทุกข์อยู่ เรามีโอกาสเราแก้ไขเราช่วยเขา จะช่วยเขาด้วยเงินทองเข้าของจะช่วยเขาด้วยสติปัญญานั่นคือเรียกว่าความเมตตา เมตตา และจะต้องมีอีกต่อจากเมตตาก็คือความ กตัญญูรู้จักคุณของท่านผู้ที่มีคุณ บุคคลผู้มีคุณของเราอันดับแรกคือบิดามารดาอันดับต่อไปคือครูบาอาจารย์ อันดับต่อไปคือเพื่อนฝูงผู้ที่ให้คุณงามความดีแก่เรา อย่างนี้เมื่อเรามีศีลธรรมก็เรียกว่าอัตตสัมมาปณิธิการตั้งตัวไว้ชอบ การตั้งตัวไว้ชอบนั้นจะทำสำเร็จไหม ถ้าหากว่าเขา ขาดความอดทนขาดพลังจิตเขาจะไม่สามารถทำสิ่งนั้นให้สำเร็จขึ้นมาได้ จำเป็นที่เขาจะต้องสร้างพลังจิตขึ้นมาให้เข้มแข็ง เพราะว่าในโลกนี้มันมีอุปสรรคนานับประการที่จะเกิดขึ้นมาเกี่ยวข้องในชีวิตจำเป็นที่จะต้องแก้ไข เมื่อเราไม่มีความอดทนการแก้ไขก็ไม่สำเร็จ เมื่อมีความอดทนก็แก้ไขสำเร็จ การอดทนนั้นไม่ใช่ว่าอดทนแต่เพียงว่าเมื่อเราจะทำการอะไรแล้วเราจะต้องทำให้สำเร็จจะต้องมีความขยันหมั่นเพียร ไม่ใช่เพียงเท่านั้นจะต้องอดทนต่อการยืดหยุ่น คือตามธรรมดาแล้ว คลองที่มัน เป็นคลองอยู่เช่นแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเงี้ย มันจะต้องคดมันจะต้องงอ มันไม่ใช่ว่ามันจะกรงดิ่งไป มันจะต้องคดต้องงอแต่การที่เรือจะเดินไปตามคลองได้นั้นมันต้องงอไปตามคลองแต่ไม่ใช่ว่างอด้วยความผิดต้องงอด้วยความถูกคือคลองมันงอแม่น้ำมันงอ แม่น้ำมันโค้งก็ต้องโค้งถ้าไม่โค้งมันก็ชนฝั่ง เพราะฉะนั้นการยืดหยุ่นต่างๆนี้จึงเกิดขึ้นจากสติและปัญญา ว่าสิ่งใดควรยืดหยุ่นให้มันหนักเป็นเบาให้มันเบาเป็นสิ่งที่ทำให้สำเร็จอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าสติและปัญญา รวมกันทั้งหมดแล้วนี่เขาเรียกว่าอัตตสัมมาปณิธิจะ การตั้งตนไว้ชอบย่อมเป็นมงคลของบุคคลผู้นั้น บุคคลผู้นั้นเกิดมาชีวิตจะสมบูรณ์มาก เมื่อสามารถตั้งตนไว้ชอบได้แล้ว แม้ว่าจะอยู่ในโลกนี้ก็มีความสุข เมื่อละจากโลกนี้ไปสู่ปรโลกก็มีความสุขสวัสดี
สาธุ